มันมีสาเหตุอีกประการหนึ่งครับที่ทำให้ทำไมคนในพื้นที่หรือคนในหมู่บ้านที่ผมไปศึกษาหรือว่าคลุกคลีด้วยเนี่ยเขาถึงไม่ค่อยลุกออกมาพูดลุกขึ้นออกมาเปล่งเสียงหรือว่าเคลื่อนไหวอะไรไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความไม่สงบหรือว่าการเคลื่อนไหวในกรุงเทพสักเท่าไหร่เนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพราะไอ้เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันกระทบนะกับชีวิตของพวกเขาอย่างลึกซึ้งแล้วก็กว้างขวางไปกว่าที่เรามักจะเข้าใจกันมากนักซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือว่ามันทำให้อำนาจไอ้เหนือความเป็นความตายที่เขาเผชิญอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยมันทวีความเข้มข้นรุนแรงมากขึ้นนะฮะอันนี้คือโจทย์ใหญ่ทีนี้ผมจะพูดให้ฟังอย่างนี้ก็คือว่ามันเริ่มต้นอย่างนี้ คือเวลาเราเห็นถึงไอ้เหตุการณ์ความไม่สงบที่นับศพเป็นรายศพอะไรก็ว่าไปเนี่ยก็คือในแง่หนึ่งถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองแต่ในสัดส่วนที่ไม่น้อยเลยเนี่ยเป็นเหตุผลอื่นไม่ว่าคือไล่ไปเลยไม่ว่าจะเป็นที่เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐนะทั้งที่แบบในรีตหรือนอกรีตนะฮะหรือว่าขบวนการปริ่มกฎหมายหรือว่าไอ้การเมืองท้องถิ่นหรือว่าไอ้ความขัดแย้งส่วนตัวนั่นส่วนหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัวเลขไอ้เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเหมารวมได้ว่าเป็นเฉพาะที่สืบเนื่องจากไอ้ความขัดแย้งทางการเมืองหรือว่ามีอุดมการณ์ทางการเมืองเป็นตัวชี้นำอย่างเดียวอีกต่อไป ประการที่2ก็คือว่าในกลุ่มของคนที่เป็นผู้เสียชีวิตนะกว่าครึ่งว่าส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นถ้าไม่นับรวมในช่วงหลังที่เป้าหมายมาพุ่งเจ้าหน้าที่รัฐมากขึ้นแล้วเนี่ยมันคือพลเรือนมลายูมุสลิม แต่ความน่าสนใจก็คือว่าพลเรือนมลายูมุสลิมที่เสียชีวิตเหล่านี้นะฮะไม่ใช่คนธรรมดา ก็คือไม่แง่ใดก็แง่หนึ่งจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเสมอนะฮะก็มักจะเป็นเช่นนั้นส่วนจะไปตามหากันยังไงก็ว่าไปอีกอันหนึ่งประเด็นก็คือว่า ไอ้ชาวบ้านโดยเฉลี่ยเนี่ยนะฮะ คือถ้าไม่นับไอ้ความรุนแรงจำพวกจำรุนแรงความรุนแรงประเภท สุ่มก็คือที่ก่อในเขตเมืองเพื่อจะสร้างความสะเทือนขวัญอะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นความรุนแรงจำเพาะเจาะจงเนี่ยเขารู้ฮะว่ามีวิธีที่จะอยู่กับมันยังไงจะเลือกจะใช้ชีวิตยังไงถึงจะสามารถที่จะเอาตัวเองให้รอดพ้นไปจากไอ้ห่วงโซ่หรือว่าวังวนหรือว่าไอ้คล้ายๆกับ วงกลมของไอ้ความรุนแรงหรือความขัดแย้งตรงนี้ได้นะฮะความน่าสนใจอีกประการก็คือว่าขณะเดียวกันเนี่ยไอ้พวกกลุ่มที่เคลื่อนไหวในหมู่บ้านเรียกจูแวร์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นบุคคลที่มีสภาพที่น่าสะพรึงกลัวในสายตาของคนในหมู่บ้านสักเท่าไหร่ น่าสนใจหลายคนคือญาติสนิทมิตรสหายคือพี่น้องคุณนั่นแหละไอ้คนที่มันออกไปจากบ้านไปไอ้พวกที่ไม่อยู่บ้านอะไรเหล่านี้ทั้งนั้นมันคือญาติสนิทมิตรสหายมันคือพ่อแม่พี่คือพวกพี่น้องของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลเหล่านี้ที่เคลื่อนไหวที่ก่อให้เกิดเป็นผู้ที่ก่อให้เกิดความรุนแรงทั้งหลายแหละถ้าเกิดมันอยู่ข้างนอกเนี่ยในสายตาพวกเขาเราไม่ใช่เป็นบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวแต่อย่างใด มีวิธีการที่จะเรียนรู้ที่อยู่กับคนเหล่านี้ได้ต่อให้พวกเขาไม่อยู่บ้านแล้วเวลาเขาจะมากลับมาบ้านเนี่ยจะอยู่กับพวกคนเหล่านี้ยังไงมีวิธี แต่บุคคลที่นะฮะถ้าเกิดในพื้นที่ที่ผมศึกษาเนี่ยนะฮะบุคคลที่มีความน่าสะพรึงกลัวในสายตาของชาวบ้านกลับไม่ใช่พวกที่เคลื่อนไหวก็เท่ากับโอเคหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ออกจากนอกรีตแล้วก็สามารถใช้วิธีการอะไรกับพวกเขาได้กับอีกอันนึงก็คือบรรดาที่เราเรียกว่าผู้นำฝ่ายปกครอง ไล่ไปฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรก็ตามแต่ ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ฮะก็คือว่าสถานะนะครับ ไอ้ความน่าสะพรึงกลัวของบรรดาผู้นำท้องถิ่นเหล่านี้ ในแง่หนึ่งเนี่ยมันถูกทำให้มีความเข้มข้นขึ้น ผ่านไปสถานการณ์ความไม่สงบตรงนี้ด้วยเหตุผลที่ว่านะฮะ คนเหล่าบุคคลเหล่านี้ผู้นำทางการเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นกลไกที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายปกครองใช้ในการจัดการปัญหา ทั้งในส่วนที่เป็นในช่องทางปกติ และอีกช่องทางก็คือช่องทางไม่ปกติ ช่องทางไม่ปกติก็คือยังไงก็คือมอบอำนาจถ้าเกิดในภาษาวิชาการเรียกว่ามันเป็นการ outsource sovereignty ฮะคือมอบหรือว่าผ่องถ่ายอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยให้คุณไปจัดการ ในหลายพื้นที่เกิดขึ้นในกรณีนี้ก็คือว่า มอบอำนาจในการจัดการพื้นที่อย่างเบ็ดเสร็จให้ไปโดยไม่สนใจว่าคุณจะใช้ยังไงแต่ขอให้เป็นหลักประกันได้ว่าในพื้นที่ตรงนั้นน่ะจะไม่มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นซึ่งในหลายพื้นที่สามารถทำได้ ในบางพื้นที่สามารถทำได้ถ้าเกิดว่าผู้นำเหล่านั้นเนี่ยมีบารมีมีความเด็ดขาดมีความเอาจริงเอาจังพอก็จะสามารถคอนเทนในเหตุการณ์ตรงนั้นให้เกิดขึ้นได้ในบางตำบลไม่เกิดถึงแม้ตัวเขาโอเคอาจจะถูกอะไรก็ว่าไป ความน่าสนใจต่อไปก็คือว่า นอกเหนือไปจากการเป็นหลักประกันนะฮะก็คือบรรดาผู้นำเหล่านี้นอกเหนือจากจะเป็นหลักประกันให้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ของตัวเองแล้วเนี่ยอีกข้อหนึ่งก็คือว่าบรรดาผู้นำเหล่านี้ก็ใช้ไอ้ความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตรงนี้ในการปกครองในด้านอื่นๆด้วยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเช่น ในเรื่องการลักเล็กขโมยน้อย ในเรื่องของการยาเสพติดอะไรอย่างนี้เป็นต้นในบางพื้นที่ซึ่งมีการใช้อำนาจลักษณะแบบนี้มีการ outsource sovereignty แบบนี้ที่พ่วงไปกับไอ้เรื่องของความไม่สงบด้วยเนี่ยพบว่าไอ้เหตุการณ์ลักเล็กขโมยน้อยพวกไอ้บรรดา อาชญากรรมขนาดเล็กเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยหรือเกิดขึ้นน้อยมากยาเสพติดเนี่ยก็ไม่มี แต่ว่าคนเด็กวัยรุ่นที่กินยาเสพติดที่เสพยาเสพติดก็ไปในหมู่บ้านอื่นเนาะเนื่องจากหมู่บ้านตัวเองไม่ได้ตำบลตัวเองไม่ได้ก็ไปตำบลอื่นอะไรเงี้ยทะลักมาตำบลที่ผมศึกษาอะไรเงี้ยเป็นโอท็อปอะไรก็ว่าไปนั่นอีกเรื่องแต่ว่าก็คือว่าเนี่ยเขาก็สามารถจะทำอย่างนี้ได้ น่าสนใจก็คือว่า นอกเหนือไปจากการใช้อำนาจเบ็ดเสร็จแบบนี้ บางกรณีนะก็คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าในบ้านของผู้นำบางคนเนี่ยถึงขนาดที่มีคล้ายๆกับห้องขัง หรือว่ามีคุกภายในบ้าน คือถ้าเกิดว่าสามารถที่จะคล้ายๆกับว่าไปจับตัวใครมาได้ที่ก่อให้เกิดเช่นไปลักขี้ยางคนนี้มาไอ้นี่ไปซื้อยาถึงนี่อะไรโดยว่าไปลักขี้ยาง ก็เอาไปเก็บไว้ในบ้าน บางคนบอกว่าอยู่ใต้ถุนบ้านบ้างอะไรก็บ้างเป็นเรื่องเล่ากันนะ แต่ก็คงมีข้อจริงระดับหนึ่งคือมีการเก็บคือมีการกักตัวเอาผู้กระทำผิดคดีเล็กคดีน้อยเนี่ยนะฮะเอาไว้ในบ้านหลังจากนั้นก็จะมีการไต่สวน ไต่สวนก็โดยผู้ปกครองคนนั้นแหละนะก็โดยผู้นำท่านนั้นนะฮะผู้นำเหล่านั้นนะก็ไปไต่สวนบางกรณีก็เรียกให้ ถ้าเป็นการลักเล็กขโมยน้อยก็จะเรียกให้ลักขี้ยางอะไรเงี้ยก็จะไปเรียกให้พ่อแม่ ของฝ่ายไอเด็ก ที่ไปลักขโมยมา ประเด็นที่ผมอยากจะเชื่อมโยงคือตรงนี้ฮะ นี่คือ อำนาจ เหนือความเป็นความตายในชีวิตประจำวันของผู้คนในหมู่บ้าน มันเป็นอำนาจเชิงศีลธรรมแบบเบ็ดเสร็จ และรูปแบบอำนาจแบบนี้ มันคล้ายคลึงกับสิ่งที่กลุ่มเคลื่อนไหวในกรุงเทพกำลังทำนะฮะ ก็คือเป็นการอ้าง อำนาจ ศีลธรรมความดีและไปริบ นะเอาอำนาจของผู้อื่นมาดำเนินการเสียเอง ฉันจะตั้งประชาสภาประชาชนจะเลือกขึ้นมา100คนจากฉันเองที่เหลือใครเลือกอะไรก็ว่าไปเนี่ยแล้วเหตุผลที่ใช้อ้างก็คือว่าการจะมีศีลธรรมความดีนะฮะซึ่งไอ้ปัญหาแบบเนี้ยไอ้รูปแบบการใช้อำนาจแบบเนี้ยมันเป็นรูปแบบอำนาจที่มันก่อให้เกิดความเดือดร้อน นะก่อให้เกิดปัญหาในพื้นที่นะที่ผู้คนก็เผชิญหน้ากันอยู่ทุกเมื่อทุกวันนะและผู้คนที่ใช้ตรงนี้ก็ไม่ได้มีเฉพาะ ผู้นำที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รัฐนอกรีตบางส่วนก็มี ผู้ประกอบธุรกิจผิดกฎหมายบางส่วนก็มีผู้มีอิทธิพลหรือกระบวนการเคลื่อนไหวเองในบางกรณีก็มีนะฮะ ไม่ใช่ว่ากระบวนการเคลื่อนไหวเองใน justify ในทุกแง่มุมแต่ในหลายกรณีเนี่ยก็อ้างอำนาจศีลธรรมแบบเบ็ดเสร็จเช่นเดียวกัน เนี่ยปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยิ่งอยากจะจบอย่างนี้ก็คือว่า ไม่ว่าข้อวิธีการหรือข้อเสนอของกลุ่มปัจจุบันนี้นะ จะเป็นยังไงหรือไม่ว่าพวกเขา จะใส่เสื้อคลุมอะไร จะใช้โวหารแบบไหนเสื้อคลุมอะไรบ้างอะสมัชชาประชาสังคมหรือตัวคุณจะเรียกจะใช้โวหารแบบไหนการกระจายอำนาจปฏิรูปอะไรก็ว่าไป มันจะไม่สามารถนะ จะแก้ปัญหาไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาคใต้ได้ตราบเท่าที่นะฮะวิถีอำนาจที่มันใช้เนี่ยคืออำนาจเชิงศีลธรรมแบบเบ็ดเสร็จมันเป็นเรื่องของการอวดอ้างแอบอ้างความดีเพื่อริบอำนาจแล้วก็ผูกขาดการความถูกต้องแต่เพียงผู้เดียวผมจบเท่านี้